ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานดีๆของจังหวัดอุบลอีกงานหนึ่งนะครับ ที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ของชาวจังหวัดอุบล ดึงคนมาท่องเที่ยวจังหวัดอุบลนับพันคนนะครับ มาเที่ยวจังหวัดแห่งนี้นะครับและอย่างหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปทำ ซื้ออุปกรณ์ให้กับทหารนะครับ ที่ตามรั้วชายแดนนะครับ ที่บางบางแหล่งก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะนำไปมอบให้นะครับ ส่วนหนึ่งรายได้จากการ เปิดประมูลพระเซอร์พระวันนี้นะครับ หรือการ จัดงานประกวดครั้งนี้นะครับนะก็ขอเรียนเชิญนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ มาเที่ยวจังหวัดอุบลกันเยอะๆนะครับ ส่วนคนนี้นะครับเป็นเจ้าของ ตลาดนัดนะครับ จะมีนัดทุกวันจันทร์และวันศุกร์ครับที่ตลาดยูพาร์คนะครับ
ครับผม
อ่าก็
เป็นตลาดนัดพระเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นตลาดนัดพระเครื่อง ก็คือว่าอยากให้มาเที่ยวมาชมกันเยอะครับ ที่นี่จะเป็นแบบพวกของพระบ้าน ๆ เขาจะมา ชาวบ้านมา อย่างงี้แหละครับผม ครับ
ครับ แล้ว
อ่ากิจกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างคะที่ที่
อ่า สำหรับวันนี้นะครับอ่าเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการเริ่มวางแผนกัน วันนี้เป็นวันเซอร์นะครับนะเซอร์พระโดยการนำพระเข้ามาตรวจสอบความแท้ก่อนอันดับแรกแล้วอันดับที่สองก็คือมีการประเมินราคาพระให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ ถ้าแท้ทางเรายินดีรับเช่านะครับณวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นการประกวดอนุรักษ์พระเครื่องนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับอ่าก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมานะครับ อ่าส่วน กิจกรรมต่างๆ ก็เดี๋ยวดูในงานได้ครับ
การการเซอร์พระนี่คือเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไง
ครับก็คือนำพระมาตรวจสอบออกบัตรรับรอง จะให้ให้รู้ว่าบางคนดูพระไม่เป็นอย่างเงี้ยก็เอามาตรวจสอบ
ใช่
บางคนไม่รู้ราคาพระเอามาตรวจสอบได้ครับ ก็คือเอามา เช็คแหละครับพูดง่ายๆเรียกว่าเซอร์
ถ้าแท้ปุ๊บเรารับซื้อ อย่างงี้เลยครับผม
ถ้าแท้ก็รับซื้อครับ ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นบางบางสถานที่อาจจะเซอร์แล้ว ออกบัตรแล้วไม่รับซื้อแต่ที่นี่รับซื้อครับ ที่ตลาดยูพาร์คนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน ครับ
สำหรับใครที่สนใจจะต้องเข้าร่วมยังไงบ้างคะที่
อ่า
อ๋อก็คือว่าติดต่อมาทางตลาดเราเลยได้เลยนะครับ
จะมา
ก็คือว่าจะมีทุกเช้าวันจันทร์และวันศุกร์ครับผม ก็คือโทร โทรมาสำรองโต๊ะได้ที่เบอร์โทรนี้กับผมได้เลยครับผม
เบอร์โทรอะไร
เบอร์ก็จะมี เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด แปด ครับผม โทรมาได้เลยครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ถ้าจะจองโต๊ะ ครับ
อาจจะต้องโต๊ะตลาด
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งแรกในจังหวัดอุบลนะครับ ที่มีการทั้งเซอร์พระและประกวดพระนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ปกติจะมีเฉพาะงานประกวดพระ จะไม่มีการเซอร์พระนะครับอ่าแต่วันนี้เรามีการเซอร์พระออกบัตรรับรองพระแท้นะครับ